สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้กลับมาเจอกันกับ DJ THOR REVIEWER กันอีกแล้วนะครับผลิตภัณฑ์อันไหนดี ผลิตภัณฑ์อะไรที่น่าสนใจ ผลิตภัณฑ์อะไรออกมาใหม่ หรือเคล็ดลับในการดูแลตัวเองอะไรที่นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ได้ผลก็จะเอามาบอกต่อกันนะครับ แล้วก็แน่นอนครับแหมมีคำถามจากน้องผู้ชายเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผมอยากจะให้รีวิวโฟมล้างหน้าของผู้ชายหลายๆสูตรกันหน่อยนะครับผมว่าใช้แล้วเป็นอย่างไรแต่ละสูตรเหมาะอย่างไรกับใครกันบ้างและแน่นอนนะครับปัญหาของผู้ชายหลายๆคนนะครับผมที่มักจะมีกันเยอะๆนั่นก็คือหนึ่งก็คือเรื่องของสิวนะครับเป็นสิวเยอะมากพี่ครับผมเป็นสิวใช้โฟมตัวนี้ได้ไหมใช้ครีมตัวนี้ได้ไหมพี่ครับสิวหายแล้วมีรอยแผลเป็นใช้โฟมตัวนี้จะดีไหมนะครับสารพัดปัญหาเพราะว่าสิวเนี่ยนะครับพอเกิดบนหน้าของเราแล้วเนี่ยพอมันจากไปมันไม่จากไปเฉยๆนะครับมันยังทิ้งร่องรอยนะครับรอยสิวหลุมลึกอะไรต่างๆไว้ให้กับเรากันด้วยแล้วจะมีโฟมล้างหน้าตัวไหนนะครับผมที่จัดการปัญหาเรื่องของสิวดีๆหน่อยไหมนะครับสำหรับผู้ชายมาบอกกันแต่เขาบอกเลยว่าเขาออกแบบมาเพื่อผู้ชายก็จริงแต่ผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะใครที่อาจจะมีหน้ามันมากๆเป็นสิวเยอะๆอันนี้ต่อระกุลแนะนำเลยว่าดีมากๆตัวนั้นก็คือนี่เลยนะครับของ Nivea Men ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมากเลยนะใครที่เป็นสิวนะครับหน้ามันมากๆนะครับตัวนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนนี่ก็คือในส่วนของ Nivea Men Deep Rapid Acne Clear นั่นเองนะครับซึ่งเขาออกแบบมาเพื่อคนที่หน้ามันมากๆมันย่องๆเลยนะครับเหมือนต่อตระกูลเนี่ยแล้วก็เป็นสิวง่ายมากๆนะครับมีสิวเยอะๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาเคลมนะครับในส่วนของคุณสมบัติต่างๆไว้ว่าอย่างไรกันบ้างครับนี่คือ Nivea Men Deep Rapid Acne Clear นะครับที่เขาบอกว่าจะช่วยลดปัญหาสิวที่เกิดซ้ำเสริมสมดุลนะครับ3อย่างเพื่อผิวที่ดีขึ้นใน7วันแล้วก็เป็นโคลนโฟมนะครับสำหรับล้างหน้าที่มีส่วนผสมของ Himalayan Rock Salt นะครับพร้อมกับ Salicylic Power ซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับเป็น นวัตกรรมใหม่ล่าสุดเลย เหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ผิวมันมากๆเป็นสิวง่ายๆนะครับแล้วก็มีรอยสิวลึกเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลผิวนะครับเพื่อจัดการปัญหาสิวที่เกิดซ้ำซากให้ผิวดีขึ้นใน7วันด้วยพลังดีท็อกซ์สารสครับธรรมชาติที่ช่วยขจัดสิ่งสกรปรกและก็ความมันฝังลึกนะครับด้วยส่วนผสมของเกลือหิมาลายันนะครับ เขาบอกว่าเกลือฮิมาลายันเนี่ยจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุ 84 ชนิดที่สำคัญกับผิวช่วย anti-bacteria ต้นเหตุหนึ่งของการเกิดสิว แล้วก็มี salicylic power นะครับเป็นการจัดการสิวเซียนสิวอุดตันลดโอกาสการเกิดสิวใหม่ปกติแล้ว salicylic power เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดผิวนั่นเองเนาะนะครับ ฟังจากส่วนผสมของเขาแล้วเนี่ยนะครับรู้เลยนะครับผมว่าหนึ่งหลักก็คือช่วยในการผลัดผิวช่วยในการ ขัดผิวอย่างอ่อนโยนนะครับผลัดผิวด้วยเกลือฮิมาลายันนะครับแล้วก็ผลัดผิวด้วย salicylic power นะครับช่วยลดการอุดตันเพราะว่าการอุดตันของผิวเนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเกิดสิวกันนั่นเองนะครับหลายคนนี่มีปัญหาเรื่องของการที่ ผิวนะครับไม่มีการผลัดออกอย่างเป็นธรรมชาติหรือว่าผลัดออกช้าเกิดการสะสมของ ไขมัน ขี้ไคลหรืออะไรต่างๆนะครับรวมถึงไขมันอะไรต่างๆนี่มันอุดตันนะครับมันไม่เกิดการผลัดผิวเนี่ยมันก็เลยทำให้อุดตันแล้วก็เป็นสิวกันได้นั่นเองซึ่งนะครับเขาก็จะออกแบบโฟมตัวนี้มาเพื่อช่วยในเรื่องของการผลัดผิวนะครับให้ผิวทั้งเผยความสว่างกระจ่างใสนะครับลดการอุดตันลดความมันแล้วก็ช่วยผลัดผิวนะครับ ก็พอส่วนผสมต่างๆของเขาช่วยกันทำงานแล้วเนี่ยนะครับผมผลลัพธ์ที่ได้ก็คือว่าผิวของเรานะครับผมก็จะลดโอกาสการเกิดสิวได้นั่นเองนะครับแถมยังมีการผลัดผิวที่เรียกได้ว่าเป็นรอยสิวรอยดำอะไรต่างๆเนี่ยได้มีการผลัดออกไปด้วยก็เลยจะทำให้ผิวนะครับดูสว่างกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ริ้วรอยรอยดำนะครับจากสิวอะไรต่างๆก็จะดูดีขึ้นด้วยนั่นเองนี่คือคุณสมบัติเด่นๆของเจ้าโฟมมัดตัวนี้ของ Nivea Men กันนั่นเองครับ ในส่วนของเนื้อโฟมนะครับของเจ้า Nivea Men ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสีออกแดงๆนะครับเป็นแดงๆแบบเลื่อมๆนะครับผมแล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับเป็นน้ำหอมผู้ชายที่ค่อนข้างจะหอมเลยนะครับล้างหน้าเสร็จก็ให้ความรู้สึกสดชื่นนะครับกับน้ำหอมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเจ้ามัดโฟมตัวนี้นะครับผมก็ให้ความรู้สึกแปลกใหม่ดีนะครับเป็นโฟมที่มีสีออกแบบแดงๆไงนะครับปกติโฟมล้างหน้าของเราก็จะสีขาวบ้างสี ดำบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วแต่สูตรกันไปแต่ว่าตัวนี้นี่คือออกแดงให้ความรู้สึกแบบสดชื่นสู้ซ่าซาบซ่าเวลาล้างหน้าอย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับเป็นสีแดงแบบไหนอยากเห็นไหมนะครับ เนื้อโฟมจะเป็นสีแดงแบบนี้เลย นี่ นะครับผม แล้วก็ ล้างหน้าเสร็จนะครับผมก็ไม่แห้งตึงมากจนเกินไปนะครับผมแต่ว่านะครับก็ไม่ทิ้งคราบมันให้เหลืออยู่นะครับช่วยปรับสมดุลผิวได้ดีมากๆเลยด้วยเหมือนกันนะครับตระกูลก็เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่ ช่วงเวลาวัยรุ่นเนี่ยก็จะเป็นสิวเยอะมากนะครับถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับเรื่องราวของสิวอักเสบจะลดน้อยลงแต่สิวเซียนก็ยังมีอยู่เยอะเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีการทาเซรั่มทาครีมทาโลชั่นทาครีมกันแดดอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายแม้ว่าเราจะใช้ cleansing แล้วก็มีการทำความสะอาดอย่างดีแล้วเนี่ยมันก็ยังสามารถที่จะหลงเหลือนะครับผมแล้วก็เกิดการอุดตันแล้วก็มีบางครั้งเหมือนกันผมที่มีสิวอักเสบเกิดขึ้นมาด้วยน่าจะเป็นเพราะว่านะครับมีการอุดตันของผิวเกิดขึ้นนั่นเองแต่หลังจากที่ใช้เจ้า มัดโฟมตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับมีความรู้สึกว่าผิวดูเรียบเนียนขึ้นมันจะไม่ค่อยมีแบบสิวเซียนอะไรให้เห็นเลยนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าผิวหน้าเรียบเนียนแล้วก็ปัญหาเรื่องของสิวอักเสบที่ มาเยือนอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับผมก็หายไปนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะน่าพอใจกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก็นะครับผม จริงๆแล้วโฟมตัวนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของสิวมากๆเลยนะครับผม อย่าลืมถ้าเกิดว่าคุณใช้ โฟมล้างหน้าแล้วก็ล้างหน้าหรือว่าอะไรต่อมีอะไรเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมที่จะหาอะไรมาบำรุงผิวอีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับผมเพื่อช่วยปลอบประโลมผิวด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายคนถ้าเกิดว่าล้างหน้าด้วยตัวนี้อาจจะนานเกินไปนะครับผมหรือว่าขัดถูแรงจนเกินไปนะครับผมก็อาจจะทำให้หน้าของคุณเนี่ยเกิดอาการบอบช้ำนะครับผมหรือว่าอาจจะมีการระคายเคืองขึ้นมาได้นะครับอาจจะต้องมีการหาเซรั่มนะครับที่เป็นเซรั่มเนื้อบางเบานะครับผมมาดูแลกันอีกขั้นหนึ่งนะครับหลังการล้างหน้าแต่ถ้าเกิดว่าใครยังมีสิวที่เยอะมากๆอยู่นะครับผมแล้วก็ปัญหาสิวยังไม่หมดไปสักทีตรกุลก็แนะนำว่าแค่ล้างหน้านะครับด้วยโฟมตัวนี้ก่อนนอนแค่เพียงอย่างเดียวอย่าเพิ่งทาอะไรเยอะแยะมากมายให้สิวเนี่ยหายดีซะก่อนนะครับผมค่อยมาดูแลค่อยมาบำรุงก็ถือว่ายังไม่สายจนเกินไปนะครับเพราะถ้าเกิดว่าสิวยังเยอะอยู่ยังอยู่ในขั้นตอนของการดูแลสิวอยู่แล้วก็ยังมีการประโคมอะไรต่อมีอะไรนะครับทาลงบนผิวเยอะจนเกินไปก็อาจจะทำให้การรักษาสิวเป็นอะไรที่เห็นผลช้าหรือไม่ได้ผลกันด้วยนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นสิวมากๆมีปัญหาสิวอยู่นะครับกำลังหาโฟมอยู่ตระกูลแนะนำตัวนี้ให้เลยนะครับสำหรับคุณสุภาพบุรุษทั้งหลายเอาไปใช้การรับรองหน้าใสกิ๊กกันอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครใช้อยู่ชอบไม่ชอบตรงไหนของโฟมตัวนี้กันบ้างเข้ามาคุยกันบ้างนะครับหรือว่านะครับใครที่มีคำถามอยากจะเข้ามาถามต่อตระกูลหรือถามเพื่อนๆที่เคยใช้ก็เข้ามาทิ้งคำถามกันไว้ได้นะครับเดี๋ยวต่อตระกูลแล้วก็เพื่อนๆจะช่วยกันตอบให้ก็แล้วกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะในส่วนของโฟมล้างหน้าตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปใกล้บ้านคุณรวมถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับร้านค้าทั่วไปมีจำหน่ายหาซื้อง่ายนะครับผมแล้วก็ราคา มันแล้วแต่ช่วงด้วยนะบางช่วงก็อาจจะประมาณ159บางช่วงเขาเซลล์ก็อาจจะประมาณแค่99 บาทก็ลองนะครับไปดูเลือกหากันก็แล้วกันหลอดนี้ประมาณนะครับ100 กรัมนะครับใช้ได้นานหลายเดือนเลยทีเดียวนะก็ขอให้หน้าใสไร้สิวกันทุกๆคนกันด้วยกันละกันนะครับสุดท้ายนะครับถ้าเกิดว่าคุณชอบเรื่องราวของการดูแลตัวเองการรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับเคล็ดลับการดูแลตัวเองต่างๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยกันละกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ DJ THOR REVIEWER ลาไปก่อนสวัสดีครับ